ยูโรแกล้งเข้มผมไปแกล้งอะไรมันร้องมาแกล้งผมเนี่ย แกล้งพี่เข้มแกล้งไม่ได้มันโป๊อยู่นะครับผม บอกแค่ว่ามุกมาก็พอโอเค ได้ มันโป๊อยู่ครับผมมันจะไปเปิดประตูไปส่องมันได้ไง ใช่อาบน้ำเหรอ <laughs> อันนี้ทำไมอ่ะ มันกลัวคำว่ามุกดาเหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีครับวันไหนพี่ไปถ่ายสามีชั่วคืน วัน พฤหัสหน้าครับ วีคนี้กองหยุดครับ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ ถ้าสมมติว่าถ่ายทุกวันก็จะเหลือ อีกแค่4ตอนนี้เหลือ7เหลือ8คิว อยู่อุดรครับตอนนี้ ยังไม่กลับครับ เหลือ8คิวครับสามีชั่วคืนใกล้แล้วครับ8-9คิวไม่น่าเกิน10ครับ เข้มยังไม่หยุดหรอ ไปถูหลังให้เข้มสิ อ๋อไม่ได้อยู่บ้านนะครับ มาทำงานครับ ดีครับพี่ยูโรสวัสดีครับ มากันละปะ มิงอ๋อมินกันละปะยูโร มินกาลาบา อ่านไปแล้วกินข้าวยัง กินแล้วครับตอน โอ้บัก เดี๋ยวกูใช้
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์
มุกดามามุกดามา
ไปแล้ว น้ำไม่ไหล ไหลแต่ไหลน้อย
ทำไมมันได้ผลนะ
ไอ้ที่ไหลนิดเดียว ไหลน้อยๆแต่ไหลนาน
ทำไมได้ผลเลยอ่ะ เออเงียบเลยทีนี้มึง <laughs> เฮ้ยพี่มาเปิดไฟใส่ผมทำไม
นี่เดี๋ยวเจอด่าแล้ว
ด่าอะไรก็บอกไม่อาบน้ำไง
ทำไมไม่แต่งตัวไม่แต่งตัว
โอเค ฮะ อะไรคืออะไรอ่ะ
ทำไมไม่แต่งตัว
ก็คนอื่นแต่งหรือยัง